ต๊อดปิติซื้อเสื้อของเบิร์ด การจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เรียกได้ว่าเป็นการจากแบบกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัว ทุกคนยังคงเสียใจอยู่ เป็นที่ทราบกันเป็นอย่างดีว่าทางด้านหนุ่มเบิร์ด แฟนของสาวแตงโมทำเสื้อออกมาขายจำนวน หนึ่งพัน ตัว ซึ่งก็มีบรรดาเพื่อนร่วมวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นแอนนา พีท ทองเจือ แท็ก ศรัณยูช่วยกันอุดหนุน รวมไปถึงทางด้านแฟนคลับที่ได้เข้ามาอุดหนุน เพื่อเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจ ล่าสุดหนุ่มต๊อดปิติภิรมย์ภักดี ทายาทอาณาจักรเบียร์ดัง และสามีนางเอกของสาวนุ่นวรนุช ก็ได้เป็นอีกหนึ่งคนที่อุดหนุนเสื้อเบิร์ด โดยได้ออกมาโพสต์รูปภาพของตัวเอง รวมไปถึงการใส่แบรนด์ของเบิร์ด พร้อมได้มีการแท็กไปที่อินสตาแกรมของเบิร์ด และระบุข้อความเอาไว้ว่า สองแบรนด์กำลังมา และอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ เมื่อช่วงพิธีอาลัยทางด้านหนุ่มต๊อดปิติ ก็ได้ส่งน้ำไปแจกจ่ายในงานของแตงโมนิดาแบบเงียบๆไม่ออกสื่อ อีกทางภรรยาสาวนุ่นวรนุชก็ได้ไปร่วมงานอาลัยและสวมกอดเบิร์ด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฝ่ายชายด้วย